สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะพาสมาชิกนะฮะตามสัญญานะครับเป็นคลิปแรกในงวดประจำวันที่1/12นะครับ ตามสัญญาว่าจะลงสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวต่อจากงวดที่แล้วให้สมาชิกได้รับชมกันสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ มาประเดิม ลงให้เป็นคลิปแรกเลยเป็นสูตรแรกในงวด เดือน12นะครับ สูตรนี้นะลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นสูตรหลักหน่วยล่างสูตรที่1นะครับ ได้เลข4ฮะพนออก1 4นะครับ4เข้ามาที่หลักหน่วยล่างตามสูตรเป๊ะเลยเลข4สูตรนี้เดินมา6งวดนะฮะรวมทั้งงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่7นะครับก็ แต่งวดที่7เนี่ยงวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นงวดแรกนะครับก็มานะครับลงจริงให้งวดแรกก็มา แล้วก็ไปเทียบชน กับสูตรหลักหน่วยล่างเน้นๆสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเดินมา7งวด6เดินมา7งวดเหมือนกันแต่ผมสำหรับสูตร หน่วยล่างสูตรนี้ตัวเดียวเหมือนกันนะฮะผมย้อนให้ดูแค่5งวด นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาผม เข้าโปรแกรมรันไว้ดูมันก็มาตามนี้จริงนะฮะแต่ นะครับผมเพิ่งลงให้งวดแรกสำหรับสูตรนี้นะแต่สูตรนี้นะครับลงจริงให้งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลยนะครับก็จะเทียบชนหลักหน่วยล่างเทียบชนกัน2สูตรสูตรเก่ากับสูตรใหม่เทียบชนกันให้ในคลิปนี้นะครับประเดิมนะครับสูตรเข้าเยอะนะครับสำหรับงวดนี้สมาชิกก็ดูไปเรื่อยๆสำหรับช่องแอดทร นักคำนวณนะครับสูตรเข้าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรเก่าทยอยลงสูตรเก่าไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะฝากช่องผมด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตร <coughs> ระยะสั้นกันก่อนหน่วยล่างเน้นๆนะครับ งวดแรกฮะสูตรได้เลข6นะครับผนออก4 6นะครับ สูตรนี้นะครับ ผ่านการทำไปดูแล้ว งวดหนึ่งนะครับ แต่นะ ผมลงจริงให้ ในคลิปนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่2นะหลักหน่วยล่างตัวเดียวระยะสั้นได้เลข6ฮะผลออก66นะครับ6นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3สูตรได้เลข4ครับผลออก44นะครับ4ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ครับ มาต่อกันงวดที่4ฮะงวดที่4สูตรได้เลข3ตัวเดียวหน่วยล่างนะครับผลออก63ครับ3ครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข4ครับผลออก14 4ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่าง งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูกันนะสมาชิกนี่ฮะ วิธีคิดวิธีทำครับ วิธีทำมาหลักหน่วยล่าง ตัวเดียว นะครับสูตรใหม่ในงวดนี้ นำหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งมาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง มาบวก103ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่ นะครับก็จะได้เด่นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เอาบวกกันดู5บวก2ลงท้ายเลข7 7บวก2ฮะ7บวก2ลงท้ายเลข9นะครับ9บวก6ลงท้ายเลข5นะครับ5บวก7นะครับลงท้ายเลข2 2บวก6นะลงท้ายเลข8 8บวก1นะครับลงท้ายเลข9 9บวก3คงที่นะ9บวก3คงที่ก็ลงท้ายเลข2ฮะหลักหน่วยล่าง งวดที่จะถึงนี้สูตรใหม่ได้เลข2นะครับใครชอบเลข2แคปสูตรไว้ นะใครไม่ชอบกรุณามองผ่านเหมือนเดิมนะครับ ได้เลข2นะครับ ได้เลข2เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ งวดประจำวันที่1นะครับทับ12/66นะครับเดือนสุดท้าย ของปีนะครับได้เลข2สำหรับสูตรนี้หน่วยล่างตัวเดียว เน้นๆลงเป็นสูตรใหม่ อ่ะทีนี้ไปดูสูตรนะครับไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่1เดินมา6งวดรวด นะครับขอแจ้งสมาชิกแบบนี้นะครับ ทีนี้ช่องนี้ช่องแอดทรนักคำนวณนี้ นะครับผมลงปุ๊บมันจะมีเพจนะครับมันจะมีเพจปลอมไม่ใช่เพจพอเพจ ที่มาดูด คลิปของผมไปลงนะครับ ฉะนั้น สูตรนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้นำไปลงในเพจของผมจริงๆเพจของผมจริงๆจะมีแค่เพจเดียว ก็คือเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจเท่านั้นนอกนั้นไม่ใช่ ส่วนมากจะเป็น เพจปลอม ชอบดูดคลิปจากช่อง YouTube ผมไปนะใครเห็นนะช่วยกรุณานะครับ ไปกด report เพจปลอมให้ด้วยก็แล้วเพจปลอมมันจะมีอะไรสูตรนักคำนวณตุ้ยคนไฟบินอันนี้จะเป็นเพจปลอมแล้วก็อีกหลายๆเพจนั่นแหละจะเป็นเพจปลอม นะครับ งวดนี้สูตรนี้ผมลงเดี๋ยวผมจะนำไปเพื่อแผ่ ในเพจของผมด้วยใครที่อยู่ในเพจผมนะครับ ผมจะนำสูตรนี้ไปลงให้ด้วยงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้นำลงไปในเพจของผมแต่เพจปลอมเสือกดันเอาไปลงนะครับเข้าพอดีเลยเพจปลอมมาดัง นะครับเขาคิดว่าเป็น สูตรนี้เป็นสูตร ของ ช่องเพจของมันจริงๆแล้วมันเป็นสูตรสงวนลิขสิทธิ์ในช่องแอทอนนักคำนวณเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะนำลงไป นะครับในเพจจริงของผมให้สมาชิกได้ดูกันเพจปลอมนะครับอย่าเข้าไปสนับสนุนนะสมาชิกนะก็แจ้งกันตามนี้เลยใครเห็นก็ นะครับ กด3จุดไข่ปลาด้วยก็แล้วกันแล้วก็ไปกดรายงานเพจปลอมของมันนะครับ สูตรนี้นะครับขอสงวนลิขสิทธิ์ เป็นคนคิดในช่องแอททอนนักคำนวณผมแอททอนเป็นคนคิดคนคำนวณนะครับช่องอื่นที่นำสูตรนี้ไปลงนะครับเป็นเพจปลอมนะครับก็ฝากด้วยก็แล้วกันสมาชิกนะ อ่ะผมจะย้ำเตือนอยู่เสมอเพราะว่ามันมีคนดูดคลิปผมไปลง นะครับ ในเพจนะครับ ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับฝากด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ อ่ะ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข4ตามนี้เลยนะสมาชิกนะใครติดตามช่องแอททอนนักคำนวณเทียนแน่นอนสำหรับสูตรนี้ แต่แฟนเพจของผมยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่ได้นำไปลงให้สูตรนี้ ครับผลออก อะไรวะออกอะไรวะ1 4 <laughs> จำไม่ได้ออกเมื่อวานนี้ก็จำไม่ได้มาตามนี้เลยนะสมาชิกนะมาตามนี้เลยนะครับ ถูกลงให้งวดแรกก็ถูกเลยมาตามนี้เลย เอาเลข4หลักหน่วยล่างนะครับ ตามสูตรเป๊ะเลย งวดที่ถึงได้เลขตัวไหนนี่5สูตรว่านี่งวดสูตรงวดที่ผ่านมาครับวิธีทำฮะนำหลักพัน1ครั้งบวกร้อยบน2ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ผมพูดเร็วกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเอาบวกกันดู7บวก9ลงท้ายเลข6 6บวก9 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก2ได้7 7บวก2 7บวก2ลงท้ายด้วยเลข9 9บวก3ลงท้ายเลข2 2บวก1 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก5คงที่ นะครับก็ลงท้ายเลข8ฮะ งวดนี้สูตร นะครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้ได้เลข8ฮะสูตรเก่าใครชอบ เลข8จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านหลักหน่วยล่างนะครับสมาชิกหน้าได้เลข8ฮะสูตรเก่า ได้เลข8ได้เลข8ชอบจัดขัดผ่านโลกจริงให้งวดที่2นะครับใครชอบเลข8จัดไปครับ งวดประจำวันที่1นะทับ12ทับ66นะครับสองสูตรนี้ไม่ชนกันอันนี้สูตรใหม่อันนี้สูตรเก่านะครับสูตรเก่าก็คือเลข8นะฮะใครชอบเก่าใหม่ก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ